วันนี้ก็นี่เลย หลวงพ่อเพชรสุรินทร์ทักทายกันอีกวันนะฮะกับพระบูชาขนาดใหญ่หน้าตักถ้าเป็นตามข้อมูลที่ระบุไว้ก็จะเป็นหน้าตัก9 นิ้วเนี่ยเขาบอกว่าบูชาหลวงพ่อเพชรสุรินทร์องค์เดียวนี่ก็คือจบเลยนะฮะรวม หมายถึงรวมครูบาอาจารย์ทั้ง500พระอาจารย์ของหลวงปู่องค์นี้ไม่ใช่รุ่นแรกนะครับเป็นรุ่น2ครับนะเดี๋ยวก็ค่อยใจเย็นๆเพราะว่านานทีปีหนจะแกะออกมาถ่ายรูปสักทีแล้วกันแกะออกมาทำคลิปทำอะไร บอกให้รู้เลยว่าเนี่ยไม่ค่อยได้แกะนะครับเห็นไม่ยาก องค์ใหญ่ องค์ใหญ่นี่ ครับ โอเค เห็นไหม ให้เห็นให้รู้กันไปเลยว่าไม่เคยแกะกันจริงๆเดี๋ยวค่อยซีนใหม่ นี่เลยครับปิดทองกรรมการนะรุ่นนี้จะเป็นรุ่น2นะครับเพราะถ้ารุ่นแรกนะครับรุ่นแรกเนี่ยพอยกองค์ออกมาเนี่ยฐานจะถอดได้แต่รุ่นนี้เป็นรุ่น2ปิดทองกรรมการแล้วก็องค์นี้จะไม่ได้ตอกโค้ดตอกเลขนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมท่านรับมาจากในพิธีในสมัยนั้นเลยนะนี้ให้ชมบรรยากาศบ้านๆนะครับ ชุดนี้เลยนานๆจะออกแกะเอามาถ่ายทีครับเพราะว่าจริงๆก็อยู่กับผมมาหลายปีแล้วเหมือนกันก็ ไม่ค่อยได้มาทำข้อมูล เพราะบางที เมื่อก่อนไม่ได้คิดอะไรคิดว่าจะเก็บไว้บูชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะวันหนึ่งที่เราจำเป็นต้องออกมาให้บูชา แบ่งบูชาแบ่งปันไปเงี้ยเราก็ต้องมีข้อมูลควบคู่กับองค์พระเลยชี้แจงว่าเบื้องต้นอย่างพระองค์เนี้ยอย่างที่ผมบอกเจ้าของเดิมเขารับมาจากในพิธีพระองค์นี้ก็เลยไม่ได้ตอกโค้ดตอกเลขก็คือเสร็จพิธีก็อุ้มขึ้นรถมาเลยประมาณนั้นตอนนี้ก็เลยเอามาลงให้ชมหรือบันทึกไว้เป็นข้อมูลว่าก็ยังมีนะรายการที่หลุดโค้ดหลุดเลขเพราะว่าสมัยก่อนนะครับทางกองทุนปลูกป่าเวลาจัดสร้างวัตถุมงคลเนี่ยจะเข้าพิธีพุทธาภิเษกเสร็จจบพิธีถึงจะนำพระ หรือวัตถุมงคลที่เหลือจาก เขาเรียกอะไรจากสุสานทุ่งมนนำกลับเข้ากรุงเทพแล้วก็มาตอกนะฮะตอกโค้ดตอกเลขแล้วก็ส่งมอบให้กับผู้จองแต่อย่างพระองค์เนี้ยก็เป็นอีกรายการหนึ่งที่ เจ้าของเดิมนะครับรับมาจากในพิธีไม่ได้ตอกโค้ดตอกเลขเป็นปิดทองกรรมการนะรุ่น2หลวงพ่อเพชรสุรินทร์ครูบาอาจารย์ทั้ง500พระอาจารย์ของหลวงปู่เป็นตัวแทนนะครูบาอาจารย์ทั้ง500พระอาจารย์ซึ่งผมเองก็เวลาผมจะห้อยก็จะเป็นอย่างนี้นักนี่ก็ หลวงพ่อเพชรสุรินทร์วันนี้ก็เลยนำมาให้ชมนะฮะใต้ฐานเดี๋ยวนะลืมจื๊บนี่เพราะพระค่อนข้างหนักฮะ นำให้ชมประมาณนี้หนักจริงๆฮะอุ้มคร่าวๆเนี่ยคิดว่าน่าจะ10 โลอัพ <laughs> คิดว่าหล่อเต็มมากหล่อเต็มองค์นะฮะวันนี้ก็เลยนำมาให้ชมเป็นอีกรายการหนึ่งที่ก็ถือว่าไม่ค่อยพบเห็นแล้วเริ่มพบเห็นยากแล้วนะฮะก็อยู่กับนักสะสมอยู่กับผู้เช่าบูชาซะส่วนใหญ่ครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ